ครับ
ค่ะ
จากบุรีรัมย์พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำทีมทุบทำลายฝายสะพานเก่าขวางลำตะคองครับซึ่งก็เป็นการทำงานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเดินหน้าโครงการโคราชไม่ท่วมไม่แล้งเฟสสองย้ำครับการสร้างสิ่งก่อสร้างรุกลำน้ำผิดกฎหมายพบดำเนินคดีทันทีครับ ที่บริเวณฝายปู่ขำหมู่ที่หนึ่งตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสาร่วมประกอบกิจกรรมโครงการจิตอาสาเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำลำตะคองและลำบริบูรณ์การรื้อสิ่งของกีดขวางทางน้ำด้านท้ายประตูระบายน้ำข่อยงามและท้ายประตูระบายน้ำจ่อหอก็เพื่อเป็นการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำด้วยนะครับให้การไหลของน้ำได้สะดวกขึ้นในช่วงฤดูแล้งและในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำหลากซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจในกิจกรรมโครงการโคราชไม่ท่วมไม่แล้งเฟสที่สองครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการทำให้ลำตะคองและลำบริบูรณ์เนี้ยซึ่งไหลผ่านพื้นที่ตัวเมืองนครราชสีมาสามารถระบายน้ำได้ดีมีประสิทธิภาพสูงปราศจากสิ่งกีดขวางทางน้ำทั้งนี้ครับนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ได้นำประชาชนจิตอาสาจากทุกภาคส่วนส่วนราชการรวมทั้งพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ครับร่วมกันทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งต้นไม้เก็บสิ่งกีดขวางในลำตะคองและลำบริบูรณ์โดยได้มีการใช้เครื่องจักรกลหนักในการรื้อถอนฝายกั้นน้ำเก่ารวมห้าจุดครับประกอบไปด้วยจุดที่หนึ่งครับฝายปู่ขำหมู่ที่หนึ่งตำบลตลาดจุดที่สองครับท่อระบายน้ำเก่าชำรุดบ้านบุหมู่หนึ่งตำบลตลาดจุดที่สามครับสะพานเก่าชำรุดหมู่ที่สามตำบลตลาดจุดที่สี่ใหญ่บ้านโพหมู่สี่ตำบลตลาดและจุดที่ห้าฝายบ้านพุทธาหมู่สองตำบลพะเนาครับ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าที่ผ่านมาฝายเก่าสะพานเก่าหรือท่อน้ำขนาดใหญ่ที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่การไหลของน้ำลำตะคองและลำบริบูรณ์เนี่ยถือเป็นอุปสรรคในการไหลหรือการระบายน้ำค่ะหลังจากนี้ก็อยากขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนบริเวณทั้งสองฝั่งลำตะคองและลำบริบูรณ์ว่าไม่ให้ก่อสร้างสิ่งกีดขวางรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ลำน้ำอีกนะคะ
ครับ
ซึ่งหากมีการตรวจพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีค่ะ
ก็เป็นโครงการไม่แล้งและก็ไม่ท่วมครับ
ค่ะ